ชีวิตที่มีความสุข คือชีวิตที่เรารู้ว่าอะไรควรลืม อะไรควรจำและอะไรควรปล่อยวางเพราะว่าชีวิตของเราไม่มีความแน่นอนค่ะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกัน ดังนั้นเราควรไม่เกลียดใครสักคน ควรไม่แค้น ควรไม่ริษยา เพราะการที่เราไปเกลียดใครไปแค้นใคร มันยิ่งทำให้พลังในชีวิตของเรามันแย่ลงค่ะ ดังนั้นใครที่ไม่ดีกับเรา เราก็แค่ปล่อยวางค่ะ และถ้าวันนี้คุณมีคนดี มีคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาให้ค่ากับคุณ คุณก็ควรจำเฉพาะเรื่องราวที่ดี ส่วนคนที่ไม่ดี คุณก็ลืมมันไปซะ คุณรู้ไหมคะ แค่คุณคิดได้แค่เนี้ย ชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นจำไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องแคร์คนทั้งโลก เพราะว่าคุณไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกมาชอบคุณมารักคุณได้ แต่คุณจำเป็นต้องแคร์คนที่คุณรัก และเขาก็รักคุณจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคร์คนในครอบครัว แคร์เจ้านายที่ดีของเรา แคร์ลูกค้า แคร์เพื่อนที่ดีของเราที่จริงใจกับเรา แค่คุณแคร์คนที่คุณรัก คุณก็หมดเวลาละค่ะ แค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วค่ะ